สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะเด็กๆอยากมากินขนมเซเว่นทุกคนแต่ว่า งบมีน้อยทุกคนไอ้ใจเยอะมากก็ไม่ได้ทุกคนนะดูกันนี่เนาะกาเมนูตั้งใจว่าจะให้พี่โซเฟียงบแค นี่ งบแค่200บาททุกคน ลงเซเว่นในครั้งนี้นะคะให้เขาลงไปเสิร์ฟขนมงบ200บาทกินกับน้องฮันนี่นะคะทุกคนเนาะกาเดี๋ยวเราจะดูกันว่าพี่โซเฟียลงไปเสิร์ฟจะได้แบบบ้างนะคะในงบ200บาทนะคะทุกคนเดี๋ยว คอยดูกันเลยเอาพี่โซเฟีย
ค่ะ
เอาไปเลย ส่วนน้องฮันนี่นะคะเดี๋ยวน้องฮันนี่จะอยู่กับคุณแม่ในรถนะคะจะได้ไม่วุ่นวายแล้ว จ้า
แม่คนนะ
พี่โซเฟียไปแล้ว นี่ตอนนี้พี่โซเฟียไปแล้วนะคะทุกคน <laughs> ค่ะอันนี้คืออาการของคนที่นั่งรอในรถนะทุกคนเนาะก็ไม่รู้ว่าพี่โซเฟียจะเสือได้มาฟังนะคะทุกคนแต่เดี๋ยว จะมาดูกันนะคะตอนนี้น้องอันนี้ก็นั่งรอแบบใจจดใจจ่อแล้วทุกคนเนาะ ว้าวดีจ้ะดีจ้ะ นี่ค่ะนี่คืออาการของคนรอนะทุกคนตอนนี้นั่งรอไปเรื่อยๆ น้องอันนี้อยากกินอะไรบ้างคะ
ยิ้มค่ะ
กินไอติมค่ะ นี่เป็นของชอบเข้านะทุกคนเนาะอยากกินไอติมมาเซเว่นจะต้องกินไอติมนะคะเป็นเคล็ดลับของเด็กๆนะคะ ดึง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  เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่าปีโซเฟียได้อะไรออกมาทุกคนไม่นานหรอกเกือบออกมาแล้วเกือบออกมาแล้ว นี่ตอนนี้เมนูเห็นแล้วว่าปีโซเฟียกำลังจะไปจ่ายตังค์แล้วทุกคนเดี๋ยวค่อยดูค่อยดู มาแล้วมาแล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะดูกันว่า200กับพี่โซเฟียได้อะไรมาบ้าง มาแล้วมาแล้ว จ้าเอ200ได้อะไรมาบ้างจ้าอุ้ยเป็นซิ่วเศร้านี่ค่ะซิ่วเศร้านะคะตอนนี้ ซิ่วเพิ่งขึ้นกลางแรกของพี่โซเฟีย ตรงหน้าภาคพอดี
ปลาอุ่นจิ้น
มาแล้วค่ะขอดูหน่อยได้ไหมคะ200ได้ได้แบบบาง มาเราจะมาดูการ200ของพี่โซเฟียได้รับมามั่ง
ได้ลูกชิ้น แล้วก็ นี่ นมช่องขวด มีซูชิ ช่องห่อแล้วก็ มีไอติมกับอันนี้
โอเคค่ะ
ไอติมที่เกลือ
จ้า
แล้วก็เงินเรือ
ยังมีเงินเหลือด้วย เหลือกี่บาทคะ เดี๋ยวดูเงินเหลือ
แต่น่ามัน78 บาทไหน
รถก็จะรกมากทุกคน
78 บาทกับ
เดือ
จ้า นี่ขอดูเงินเลื่อนหน่อย นี่เงินก็จะเหลืออีกทุกคนโอ้ใจเป็นใจเป็นยังมีเงินทอนนะคะทุกคน
ไม่เดือ
นี่ เอาเป็นว่าเดียว
เหตุผลนำชอบกินเป็นแบบ ปูอัดกับ สาหร่าย อยู่ข้างใน
โอเคค่ะ
เอานี่ค่ะ
โอเคค่ะในไอศกรีมน้องอันนี้อยู่ไหนคะไอติมน้องอันนี้นี่ค่ะดีใจไหมคะน้องอันนี้ ขอบคุณค่ะเจ๊หน่อยยัง ขอบคุณค่ะเจเจ ในไว้ช่วยเจเจหน่อยสิคะ
ค่ะเจ๊
ค่ะขอบคุณค่ะเจเจ
นี่นะคะวิธีการทานอาหารแบบ ผู้ดีอะค่ะปึ๊บปึ๊บ
<laughs> วิธีการทานอาหารแบบผู้ดีนะทุกคนนะตอนนี้ปีโซเฟียกำลังจัดการให้น้องอันนี้กินไอศกรีมนะทุกคนนะคือกินไอติมนั่นเอง เพราะว่าทุกครั้งที่น้องอันนี้กินไอติมเวลาออกมานอกบ้านนะทุกคนนะเมนูก็จะทำแบบนี้ให้เนาะมันจะได้ไม่เลอะเสื้อ
นี่ อันนี้มันมีช่องไอใช่ไหมเดี๋ยวเราจะแบ่งกันช่องคนก็คนละหนึ่งอัน
จ้า
เป็นที่เสื้อ
ชนกันจึ๊บไอ้ยา โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยว พอดีพี่โซเฟียเซอร์ไอติมมันนะทุกคนเนาะเป็นของจอบห้องน้องอันนี้แล้วก็พี่โซเฟียก็เก่งมากทุกคนจริงๆเมนูอะแบบว่า ให้ตังไปแค่200เมนูอยากรู้ว่าพี่โซเฟียจะจ่ายตังเป็นไม้นะทุกคนนะจะตังจะเลือกไม้จะจ่ายไปแค่ไหนประมาณไหนนะคะก็สรุปว่าพี่โซเฟีย จ่ายตังดีในระดับหนึงนะทุกคนเนาะการเลือกตังทอนกลับมาด้วยแล้วก็ไอติมนี่ ไอศกรีมก็รู้สึกว่าซื้อมา1แท่งแต่ว่ามันสามารถแบ่งได้เป็น2ชิ้น ก็ โอเคค่ะทุกคน แสดงว่าการจัดการของพี่โซเฟียดีในระดับหนึงนะคะตอนนี้ เพราะว่ารู้จักในการแบ่งปันทุกคน เพราะว่าไม่จำเป็นต้องซื้อหลายชิ้นซื้อชิ้นเดียวแต่ว่าเขารู้จักเอามาแบ่งกันทุกคนเมนูก็โอเคอยู่ค่ะ นี่เก่งมากๆ ให้เด็กๆกินกันไปเรื่อยๆนะทุกคนเนาะ กินเสร็จแล้วยังคะ ยังติด สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะยินดีต้อนรับทุกคนเข้ามาสู่ช่อง
เมนูชิ้น
Maenu channel นะคะอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะคะตอนนี้ประวัติเรากลับถึงบ้านแล้วทุกคนเนาะส่วนน้องอันนี้นะคะนอนหลับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนปอดังรถลับตลอดคนนั้นนะคะนี่จริงๆนะทุกคน เมนูอยากให้พี่โซเฟียนั่ง กินขนมคนเดียวค่ะทุกคนเนาะแต่พี่โซเฟียยังรู้สึกเขินอายทุกคนเนาะไอเมนูมานั่งกินเป็นเพื่อนทุกคนกาเดี๋ยวเรามาให้พี่โซเฟียแนะนำกันนะคะว่าขนมในราคา200บาทในเซเว่นนะคะพี่โซเฟียได้อะไรมาบ้างทุกคนเนาะแล้วตึงกันนี้กา ถามว่า200เยอะไหมน้อง เอาจริงๆนะ200นะคะทุกคนถ้าเหมือนบางคนก็คิดว่า
ปกติเนาะ
ไม่ได้เยอะนะคะแต่สำหรับเด็กๆนะคะคือ200นี่เมนูให้ไปเป็นเงินของเด็กๆนะคะทุกคน200เนาะกามันกาเยอะอยู่พอประมาณอยู่สำหรับเด็กนะคะในการเข้าเซเว่นนะคะก็เอาเป็นว่า เดี๋ยว วันนี้นะคะเราจะมาดูกันว่าขนมที่พี่โซเฟียซื้อมาเนี่ยให้พี่โซเฟียเป็นคนรีวิวเองนะทุกคนเนาะว่ามีอะไรบ้างนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยพี่โซเฟียรีวิว พี่โซเฟียมารีวิวเลยค่ะ
เข้ามาไหม
นี่เขาอยากใส่ไหมทุกคนตอนนี้เริ่มปรับเลเวลนะทุกคนนะเริ่มพัฒนาขึ้น
นะคะเป็นข้าวปั้นทอดสาหร่ายนะคะเป็น แบบรสชาติ แซลมอนย่างซีอิ๊วนะคะแล้วก็อันนี้เป็นข้าวปั้นทอดสาหร่ายอีกอันนึงนะคะแต่ว่าเป็นคนละรสชาติอันนี้น่าจะเป็นแซลมอนย่างเกลือนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นแซนด์วิชนี่ เป็นรสทูน่าไข่กุ้งอะไรประมาณนั้นแล้วก็โนริสาหร่ายนะคะอันนี้จะเป็นไส้กรอกชีสนะคะเป็นแบบสไตล์ญี่ปุ่นแล้วก็ต่อไปนะคะจะมีเป็นนมดัตมิลคิด2ขวดนะคะจะมีรสจืดกับรสสตรอเบอรี่ค่ะ งั้นเดี๋ยวรีวิวเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามากินกันเลยค่ะ
เอามาค่ะไม่รอช้าตอนนี้พี่โซเฟียอยากกินขนมแล้วทุกคนมากินกันเลย
เริ่มต้นก็เป็นอันนี้ค่ะเป็นแซนด์วิช
ส่วนแม่จะกินเป็นข้าวปั้นนี่นะคะสักหนึ่งห่อเนาะกับ
น้องขอชิมด้วยได้ไหม
ได้เดี๋ยวเราจะกินเองเดียวกันพี่โซเฟียมาแอบกระซิบว่า <laughs> บังหน้าแม่ <laughs> บังเต็มๆเลยทุกคนไม่ได้ออกกล้องเลย
นี่
<laughs> นี่ค่ะข้าวปั้น วันนี้พี่โซเฟียบอกว่าให้มานั่งกินเป็นเพื่อนนะทุกคนนะจริงๆเมนูอยากให้พี่โซเฟียก็นั่งกินคนเดียวเนาะ
นี่มีสาหร่ายด้วย
เอามา เปลี่ยนทิศทางทุกคน นี่เดี๋ยวเมนูจะดื่มนมนี่นะทุกคนนะแต่ว่า มันก็แบบพี่โซเฟียไปซื้อมาไม่ได้รอดมาทุกคน
ก็ทำไม่ให้
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะใช้วิธีแบบว่า นี่เราจะต้องใช้ความสามารถรอบตัวนะทุกคนนะไม่มีรอดเราก็ต้องใช้ไหวพริบอย่างอื่นนะทุกคนนะกินเลย
นี่ข้าวน้อง
นี่ค่ะ คือจริงๆคนเรานะทุกคนเนาะ มันต้องมีการดัดแปลงเล็กน้อยใช่ไหมคะ ไม่มีรอดเราก็
สด ยักษ์สด เอา กินกันติ๊ก
กินเลยตัวน้ำปลาผัดจุบว่าไหมว่าไม่จะซาเลย
เรียบร้อย
โอ้ย นี่ทุกคน พี่โซเฟียไปเอาซอสน้ำปลามาให้นะทุกคนเนาะ
มันก็แกนี้เลยนะ
จ้า
นี่
คือแบบว่ากินแล้วมันจะจืดๆไปเล็กหน่อยทุกคนเนาะ เมนูจะ จิ้ม อะไรมา อะไรมา ทุกคน เข็มทรายคาด นี่คือคำพูดมาจากคำว่าเข็มทรายคาดทุกคนนะเอามาคลุกตรงนี้ที่น้อง
เข็มทรายคาด
นี่ค่ะทุกคนมาจากคำว่าเข็มทรายคาดทุกคนนะ
มา
เดี๋ยว
เค็มจริง สุดยอด
สองอันนี้มาเบิ้ลทุกคน เข็มทรายคาดจริงๆนี่คือวาลีเด็ดนะทุกคนเนาะ แต่คนสมัยโบราณก็พูดกันเข็มทรายคาดมันมีอยู่จริงทุกคน
เข้าไหน เค็มมาก
แซงมันก็ไม่รู้จะเรื่องแซงมันได้ทุกคนนะคนก็ <laughs> แซงกับเรื่องแซงคนกันหน้าดำมันเลยทุกคน
เอามา
ไอ้ส่วนแซงก็เรื่องแซงไงทุกคนไอ้คนก็หนังกันหน้าดำมันเลย
หน้าดำ
เนี่ย
มันโดนเป้ามา เค็ม
<laughs> จริงๆตอนน้องเซอร์ มันก็มีเป็นเศษตังเรื่อยอยู่เนาะน้องเนาะ เรื่อยอยู่ตังเศษ10ต่อเลย
78 บาท
ยังเรื่อยอยู่อีกเศษ18 บาททุกคนน้องไปจ่ายมาเนาะ
กับอีกอยู่ที่มาสตังค์
กินเลยค่ะ
ค่ะ
นี่ต้องผีโซเฟีย นี่เดี๋ยวจะมีเป็น ฮอทดอกเนาะฮอทดอกใช่ไหมพี่โซเฟีย
มันเป็นแบบไส้กรอกญี่ปุ่น
เป็น อ๋อเป็นไส้กรอกญี่ปุ่นทุกคนเนาะ
ก็คือ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรากินแบบออกสไตล์ญี่ปุ่นหมดเลย
เพราะว่า
ซูชิจ้ะญี่ปุ่น เพราะพี่โซเฟียชอบกินแบบของญี่ปุ่นแล้วก็อยากไปญี่ปุ่นตั้งแต่เด็กแล้วด้วย
โอ้ ก็ไอความฝันเป็นจริงนะคะก็ไอ้น้องได้ไปญี่ปุ่นจริง
มีอีกทีหนึ่งค่ะ
จริงๆพี่โซเฟียพูดบ่อยมากทุกคนเนาะพี่โซเฟียมีความฝันว่าอยากไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าการนั่นแหละอันนั้นมันก็เป็นอนาคตนะทุกคนเนาะ ก็เมนูก็อวยพรใน ความฝันของน้องเป็นจริงนะทุกคนเนาะก็ถ้ามีโอกาสค่อยน้องได้ไปตามที่น้องหวังนะคะทุกคนแต่ตอนนี้ กินอาหารญี่ปุ่นในเซเว่นไปก่อน มันก็ร่อยทุกคนอ๋อดอก นี่ซอสอะ
ไอ้ทง
เดี๋ยวใส่ซอสสักนิดลาวทุกคน นี่ ซอส ต้องใส่ซอสสักนิดเพิ่มความอร่อย นี่ นี่
แบบได้หน่อย
ก็พี่โซเฟีย เรียลิตี้มั้ง
Reality
เป็นคลิปที่จัดได้ว่า เทื่อนมากทุกคน เป็นคลิปแม่โลเกตเทื่อนมากๆทุกคน นี่ทุกคน เอา
แกหน่อย
เห็นไหม กาวหูมุกกัน